Welcome back to Thai War Machines, the ultimate destination for Thai military enthusiasts and defense technology follower. วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับสุดยอดเครื่องบินรบแห่งอนาคต ที่กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างมากในปี 2025 นั่นคือเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าKAAN 2025 เครื่องบินKAAN เป็นผลงานความร่วมมืออันยิ่งใหญ่ของประเทศตุรกี ที่กำลังสร้างชื่อเสียงในวงการอาวุธระดับโลก โดยเฉพาะการพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นที่ 5 ซึ่งมีเป้าหมายชัดเจนเพื่อท้าชนกับ F-35 ของสหรัฐอเมริกาและ J-20 ของจีนด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีล่องหนที่ล้ำหน้าและระบบอาวุธที่สามารถตอบสนองทุกภารกิจทางอากาศได้อย่างหลากหลาย หลายคนอาจสงสัยว่าKAAN มีความเกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทยหรือไม่ คำตอบก็คือว่าKAAN เป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับความสนใจจากหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงประเทศไทยที่กำลังมองหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพอากาศในอนาคต KAAN ได้รับการออกแบบโดย Turkish Aerospace Industry หรือไทยซึ่งตั้งเป้าให้เป็นเครื่องบินขับไล่ล่องหนแบบ 2 เครื่องยนต์ ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งแบบ Air Superiority และ Ground Attack จุดเด่นสำคัญคือการล่องหนจากเรดาร์หรือ Stealth Technology ที่สามารถลดการตรวจจับจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขนาดของKAANนั้นใหญ่กว่า F-16 พอสมควรมีความยาวประมาณ 21 เมตร และปีกกว้างประมาณ 14 เมตร ใช้เครื่องยนต์แบบ Twin Engine ทำให้สามารถบินได้ในระยะไกลกว่า และมีพลังขับเคลื่อนที่มากขึ้น เพื่อให้สามารถบรรทุกอาวุธและเชื้อเพลิงได้มากกว่าเดิม ในด้านขุมพลังKAANใช้เครื่องยนต์ F110 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับที่ใช้ใน F-16 Block 70 ทำให้มั่นใจได้ว่ามีความเชื่อถือได้สูง มีอัตรา Thrust to Weight Ratio ที่ดีเยี่ยม และสามารถทำความเร็วได้มากกว่าแมท 1.8 ซึ่งหมายความว่ามันสามารถบินด้วยความเร็วเกือบ 2 เท่าของเสียงได้อย่างง่ายดาย จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของKAANคือห้องนักบินที่ถูกออกแบบมาให้ทันสมัยมาก มีจอแสดงผลแบบ Full Glass Cockpit ระบบ Fly by Wire ที่ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์ทั้งหมด และยังมีระบบ AI ช่วยในการตัดสินใจในสนามรบทำให้นักบินสามารถโฟกัสที่ภารกิจได้อย่างเต็มที่โดยไม่ต้องกังวลกับระบบควบคุมต่างๆ ระบบอาวุธของKAANก็ถือว่าไม่ธรรมดา มันสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลายรูปแบบ ทั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่อากาศ อากาศสู่พื้นรวมไปถึงระเบิดนำวิถี และในอนาคตยังสามารถติดตั้งอาวุธ Directed Energy เช่นเลเซอร์ หรืออาวุธไฮเปอร์โซนิกได้อีกด้วย อีกหนึ่งจุดที่หลายคนให้ความสนใจคือภารกิจของKAANที่ไม่จำกัดแค่การต่อสู้อากาศต่ออากาศเท่านั้น แต่มันยังสามารถทำภารกิจการโจมตีภาคพื้นดิน การสอดแนมการแทรกซึมพื้นที่ศัตรู และยังสามารถเชื่อมต่อกับระบบรบแบบ network ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งเหมาะมากกับสงครามยุคใหม่ที่เน้นการใช้ข้อมูลและการเชื่อมโยงระหว่างแพลตฟอร์มต่างๆ ในแง่ของราคานั้นKAANถือว่ามีราคาที่แข่งขันได้หากเปรียบเทียบกับเครื่องบินขับไล่ล่องหนรุ่นที่ 5 อื่นๆ อย่าง F-35 ที่มีราคาสูงถึงกว่า 80 ล้านเหรียญสหรัฐต่อเครื่องKAANจะมีต้นทุนต่อเครื่องประมาณ 40-50 ล้านเหรียญเท่านั้น ซึ่งทำให้เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ต้องการเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ 5 แต่มีงบประมาณจำกัด สำหรับประเทศไทยหากเรามองไปที่อนาคตการจัดหาเครื่องบินKAANอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากเนื่องจากสามารถผสมผสานเทคโนโลยีใหม่เข้ากับการป้องกันประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์กับตุรกีในด้านความมั่นคงอีกด้วย ปัจจุบันKAANกำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบบิน โดยเที่ยวบินแรกได้เกิดขึ้นในช่วงต้นปี 2025 และผลที่ได้ก็เป็นไปในทางที่ดีมาก ไม่มีปัญหาใหญ่ใด ๆ ในระบบการบินหรือเครื่องยนต์ซึ่งทำให้โครงการเดินหน้าได้อย่างมั่นคง คาดว่าเครื่องแรกจะสามารถเข้าประจำการได้ภายในปี 2028 สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือทางตุรกีมีแผนจะเสนอขายKAANให้กับประเทศพันธมิตรในกลุ่ม NATO และประเทศในแถบเอเชียโดยเน้นไปที่ประเทศที่กำลังมองหาทางเลือกนอกเหนือจากการพึ่งพาสหรัฐอเมริกา หรือรัสเซียมากเกินไป ดังนั้นหากประเทศไทยกำลังพิจารณาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่แทน F-16 ที่กำลังจะปลดประจำการKAANก็อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่างมาก เพราะนอกจากจะได้เทคโนโลยีระดับโลกแล้ว ยังสามารถร่วมมือในการพัฒนาและฝึกอบรมกับตุรกีได้ในอนาคต นอกจากนี้KAANยังสามารถเป็นแพลตฟอร์มในการพัฒนาระบบอาวุธในประเทศร่วมกับภาคอุตสาหกรรมของไทยได้อีกด้วย หากมีการถ่ายทอดเทคโนโลยีบางส่วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเอวิโอนิก ระบบควบคุมอาวุธ หรือแม้แต่การซ่อมบำรุงขั้นสูง ก็จะช่วยให้ไทยมีขีดความสามารถทางอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศมากขึ้นในระยะยาว เมื่อเรามองไปยังอนาคตที่ภัยคุกคามมีความซับซ้อนมากขึ้น การมีเครื่องบินขับไล่ที่สามารถตอบสนองต่อทุกสถานการณ์ได้อย่างครอบคลุมย่อมเป็นสิ่งจำเป็น และKAANก็เป็นหนึ่งในตัวแทนของยุคใหม่ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าขององค์การป้องกันภัยทางอากาศทั่วโลก และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลล่าสุดเกี่ยวกับ 2025 New KAANที่เรานำมาฝากในวันนี้หากคุณชื่นชอบเนื้อหาด้านเทคโนโลยีการทหาร โดยเฉพาะจากมุมมองของประเทศไทย อย่าลืมกดติดตาม Thai War Machines เพื่อไม่พลาดการอัปเดตใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเป็นประจำ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ